In case ถ้าพ่อแม่ไม่รู้จะต้องทำอะไร เพราะว่าอาจจะไม่ได้ฟังคอนเทนต์นี้ อะไรที่เป็นสิ่งขั้นต้นที่ห้ามทำเด็ดขาด
ขั้นต้นที่สุดนะครับก็คือเลี้ยงลูกให้ไม่อ้วน
เหรอ
เพราะความอ้วนเนี่ยมันมาพร้อม
มันน่ารักนะ
สมัยก่อนบอกน่ารักณปัจจุบันบอกเป็นโรค
ถูกต้องถูกต้องผมก็เห็นด้วยแบบนี้
ใช่ ใช่ไหมครับทีนี้ความอ้วนมันมาพร้อมกับอะไรหลายอย่างโรคอ้วนในเด็กเนี่ยหนึ่งเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเร็ว กว่าคนที่ไม่อ้วน
หมายความว่าจะเป็นสาวเป็นหนุ่มเร็วกว่าเงี้ยเหรอฮะ
ใช่นะ 1 ถึง
ยังไงฮะฮอร์โมน
2 ปีนะครับถ้าลูกอยู่ในเกณฑ์ที่อ้วนแล้วเนี่ยเราจะพบว่าเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเร็วกว่าคนที่ไม่อ้วน
โอ้เหรอฮะ
ใช่
สวดทรงเงี้ยเหรอฮะหรือไงฮะ
การเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยถ้าพูด จะมีรายละเอียดเยอะหน่อยเพราะว่า
ประจำเดือน
ณปัจจุบันเนี่ยเด็กเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเร็วขึ้นกว่าในอดีตนะฮะเพราะว่าอาหารการกินสุขภาพเนี่ยเราดีกว่าในอดีตเยอะนะครับ
อ๋อ
เมื่อพร้อมเร็วเด็กจึงเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเร็ว
อันนี้ถือว่าดีเพราะว่าโภชนาการดีบางคนไปโทษไก่นึกว่าไก่ใช้ฮอร์โมน
ดี ถ้า ไม่ใช่ไม่ใช่
เราบุกไปถึงฟาร์มไก่และไก่ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนมา40ปีแล้วฮะฉะนั้นต้องเข้าใจใหม่ตรงนี้
ไม่ใช่ ใช่ครับ
แปลว่าอาหารมันถึง
และ ใช่อาหารมันถึงความสมบูรณ์มันดีจึงเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเร็วสมัยก่อนอาจจะมีประจำเดือนกัน17 18เดี๋ยวนี้เฉลี่ยอยู่ที่10ถึง11ปี นะครับแต่ความสูงเฉลี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ซึ่งอันนี้ดี
ดังนั้นหมายความว่าเด็กพร้อมจึงเข้าสู่วัยรุ่น
ครับ
แต่ถ้าไปเทียบกับคนเด็กที่อ้วนจะเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเร็วกับเด็กที่ไม่อ้วนเนี่ย1ถึง2ปี
ครับ โอ้
พวกนี้สมบูรณ์เกินแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆนะครับนะอาจจะมีกระดูกปิดไวกว่าปกตินะครับและเพิ่มโอกาสการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในระยะยาวตอนแก่เยอะกว่า
ครับ NCD หัวใจเบาหวานไขมันอุดตัน
ใช่ เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันมาก็คือเวลาเด็กอ้วนเนี่ยมันประกอบมาด้วยวิธีการกินและพฤติกรรมต่างๆที่ทำให้อ้วนและพฤติกรรมนี้เนี่ยมันจะติดตัวไปจน โต
โอ้
และบางคนเนี่ยอ้วนจนโตแล้วเพิ่งมาเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งยาก
ครับ
นะครับสิ่งที่ควรทำคือถ้าไม่รู้จะทำอะไรเลี้ยงลูกให้ไม่อ้วน
ครับ
ด้วยหลักการ3ข้อที่บอกกินดีนอนดีขยับดี
ครับ
ถ้าเด็กประถมขึ้นไปอย่าลืมออกกำลังกายอย่างเขาเรียกว่าให้เหงื่อออกหัวใจเต้นเร็วเนี่ยประมาณสัก60นาทีต่อวัน นะครับ
60 เลยนะ
นะครับแล้วก็ในเด็กเล็กต่ำกว่า5ขวบให้มีกิจกรรมที่เคลื่อนไหวร่างกายเกิน180นาทีต่อวัน3ชั่วโมง
เยี่ยมเลย